สี่ลัคนาราศีนะครับที่ซินแสหมิงอยากจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ นะครับว่าชะตาของคุณนั้น มันมีเกณฑ์แห่งความโชคดีอยู่ และเป็นความโชคดีที่อยู่บนบรรทัดฐานของดวงดาวนะครับที่ทำให้คุณเองนั้นจะต้องเดินทาง หรือเดินทางแล้วชะตาชีวิตของคุณดี อธิบายความให้ฟังเพิ่มเติมว่า นะครับดาวที่มันไปร้อยเรียงต่อกันนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับช่วงนี้พยายามนะครับเดินทาง ติดต่อโน่นติดต่อนี่ติดต่อทางไกลติดต่ออะไรแบบนี้แหละครับ มักจะได้รับความสำเร็จดีหรือใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ชะตามันมีความ เรียกว่าก้าวหน้าดียิ่งขึ้นก็ให้หาโอกาสเดินทางในช่วงจังหวะเวลาตรงนี้ นะครับลัคนาราศีกรกฎเป็นลัคนาราศีที่มีความโดดเด่น ในสิ่งที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วคือลัคนาราศีที่1เลย ลัคนาราศีที่2นะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธต่างก็ไปตรีโกณ นะครับร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีเมษ จึงเป็นเหตุผลและเงื่อนไขง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีเมษเดินทางแล้วชะตาของคุณจะเปลี่ยน เดินทางแล้วคุณจะมีเกณฑ์ได้โชคดีได้โชคลาภนะครับดวงมันต้องโฉลกกัน บางคนน่ะนะครับนิ่งๆอยู่ดวงนิ่งๆอยู่พอเดินทางปั๊บกลับมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับระหว่างคุณเดินทางก็อาจจะมีคนติดต่องานดิวงานนะครับโอนเงินเข้ามาให้เราเฉยๆก็เป็นไปได้ และลัคนาราศีที่3นะครับที่ดวงเหมาะกับการเดินทางมากในช่วงจังหวะตรงนี้ เดินทางแล้วชะตาชีวิตของคุณจะมีโชคมีลาภได้ผลดีชะตาเปลี่ยนแปลงในทางก้าวหน้ายิ่งขึ้นนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับดาวไปลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้า3ดวงศุกร์อังคารและพุธ และหนึ่งในนั้นก็เป็นดาวพุธที่มาจากเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภ นะครับนั่นก็หมายความว่าคุณเองนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จจากการเดินทาง เดินทางแล้วมีการติดต่อประสานงานที่ดีเข้ามา นี่นะครับดาวตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าที่มันไปรวมกัน3ดวงนั้นนอกจากคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเดินทางแล้วยังแปลความหมายได้ด้วยว่าในช่วงนี้การเปลี่ยนสถานที่จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับตัวคุณ และอีกหนึ่งลัคนาราศีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูดาวไปอยู่ในเรือนสุภะ เรือนที่9หมายถึงความสำเร็จการได้รับการสนับสนุนความโชคดีการเดินทาง หรือเรื่องของต่างประเทศหรือการเดินทาง นั่นก็จะหมายความว่าชาวลัคนาราศีธนู ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะมีความโชคดีจากการเดินทาง เดินทางแล้วมีโชคมีลาภเดินทางแล้วได้เงินเดินทางแล้วชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับ4ลัคนาราศีตรงนี้ย้ำอีกครั้ง1ลัคนาราศีกรกฎ2ลัคนาราศีเมษ3ลัคนาราศีพิจิก4ลัคนาราศีธนู ดวงโฉลกหรือต้องกับการเดินทางเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้และก็ยังส่งผลดีไปนะครับจนถึงประมาณวันที่18 18 19 20 สิงหาคมนั่นแหละ นะครับก็เลยต้องมาบอกให้ FC ทุกท่านนะครับได้ฟังกันชัดๆใครมี plan อะไรต่างๆจะได้ plan กันล่วงหน้าแต่เอาเป็นว่าเดินทางแล้วเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแน่นอน ซินแสหมิงขอให้โชคดีสวัสดีครับ